จากรถอันแรกนะครับอ่าแล้วนะครับ ช่วงที่รับกระสุนนะครับให้บรรจุเอว นะครับเพราะว่าจะมีการบรรจุระหว่างยิงตรงนี้ นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นจุดๆไปนะครับเดี๋ยวเราก็ถ้าคำบอกคำสั่งนะครับให้เริ่มยิงนะครับให้เริ่ม ปฏิบัตินะครับ เรานะครับจะมียางรถอยู่
เป้าเป้า
เป้าที่หนึ่งนะครับ
ครับ
เป้าหนึ่งคือเป้าตามวางที่หนึ่งนะครับ
เก็บปืน
เก็บปืนเคลื่อนที่ไปนะครับเป้าสาม
เป้าสามนะครับเป้า
เจ็ดจุด
มาเปลี่ยนนี่ครับ
เป้าสองตุ้มตุ้ม สามนะครับ สาม
ถึงเรานะครับใจเป็นรูปตัววีครับเวลาเขาจับปืนนะครับซึ่งมันเคยชินเลยเข้าไปครับจับปืน มือครับเข้าใจ ครับชก ตัวเขานะครับเท้า เท้ายืนพอพอดีพอดี ชก
พร้อมนะครับ บรรจุกระสุนปืนเข้ารังเพลิงครับเสร็จแล้วเก็บปืนใส่ซองครับ เก็บปืนใส่ซอง นั่งคุกเข่าครับสองนัดเป้าหนึ่ง เป้าสองครับ เก็บปืนใส่ซอง ระวังครับระวังครับ เก็บปืนครับ เป้าสองคุกเข่ายิงสองนัด เป้าหนึ่งสองนัดเป้าสองสองนัดคุกเข่าครับคุกเข่า เพชรสองนัด จุดที่หกเป้าหนึ่งหนึ่งนัดเป้าสองหนึ่งนัด
เหลือเหรอ
เก็บปืนใส่ซองครับ พร้อมเริ่มยิง นอน เป้าสองสองนัด เพจสองนัด จุดที่สี่เป้าหนึ่งสองนัด เป้าสองสองนัด